ในช่วงเวลาที่สถานการณ์การสู้รบในพื้นที่ตะวันออกกลางระหว่างกลุ่มนักรบฮามาสและกองทัพอิสราเอลยังคงไม่ยุติลงนะครับก็จำเป็นจะต้องมีการทยอยช่วยเหลือคนไทยให้เดินทางกลับประเทศอย่างปลอดภัยวันนี้ในส่วนของรัฐบาลไทยก็ได้มีการจัดเตรียมเที่ยวบินต่างๆนะครับทยอยไปรับคนไทยในอิสราเอลทั้งหมด3เที่ยวบินด้วยกันครับเป็นเที่ยวบินของกองทัพอากาศ1เที่ยวแล้วก็เป็นเที่ยวบินของสายการบินพาณิชย์อีก2เที่ยวรวมแล้ววันนี้มีแรงงานไทยชุดที่9เดินทางกลับมาถึงประเทศอย่างปลอดภัยแล้วประมาณ400กว่าคนขณะที่แรงงานที่ได้รับผลกระทบและเสียชีวิตจากเหตุการณ์การโจมตีที่เกิดขึ้นนะครับจำนวน8คนที่เสียชีวิตก็จะเดินทางกลับถึงไทยในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกัน โดยแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากอิสราเอลในวันนี้ทั้งหมด3เที่ยวบินนะครับมีอยู่ทั้งหมด488คนมาพร้อมกับสายการบินพาณิชย์เที่ยวบินที่ LY083 จำนวน125คนและเที่ยวบิน LY081 อีก187คนทั้ง2เที่ยวบินนี้เดินทางมาถึงที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาที่ผ่านมา ส่วนอีกหนึ่งเที่ยวบินเป็นเครื่อง A340-500 ของกองทัพอากาศที่เดินทางไปอพยพคนไทยในอิสราเอลจำนวน136คนเดินทางมาถึงที่ท่าอากาศยานทหาร2กองบิน6เมื่อช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกา โดยทางด้านคุณสันตินันตสุวรรณรองอธิบดีกรมการจัดหางานได้พูดถึงมาตรการในการรองรับแรงงานไทยที่เพิ่งเดินทางกลับจากอิสราเอลว่าทางกระทรวงแรงงานจะจัดเจ้าหน้าที่ไปสอบถามถึงความต้องการของแรงงานไทยที่เพิ่งเดินทางกลับมาว่ามีความต้องการจะกลับไปทำงานต่อในประเทศอิสราเอลอีกครั้งหรือไม่ซึ่งถ้าหากว่าไม่ต้องการจะกลับไปทำงานแล้วก็สามารถแจ้งความประสงค์ในการย้ายไปทำงานในประเทศอื่นๆได้ตามความต้องการรวมไปถึงยังสามารถหางานทำภายในประเทศไทยได้เช่นเดียวกันซึ่งงานในต่างประเทศตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมเอาไว้จำนวน 6,000 อัตราไม่ว่าจะเป็นทั้งที่เกาหลีใต้ไต้หวันหรือว่าที่โปรตุเกสไปฟังเสียงเรื่องนี้เพิ่มเติมจากทางด้านรองอธิบดีกรมการจัดหางานครับ
ตรงนี้เองเนี่ยนะครับในส่วนของตำแหน่งงานรองรับแยกเป็นอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของแรงงานตำแหน่งงานในต่างประเทศนั้นนะครับเราได้เตรียมมาไว้เนี่ยนะครับประมาณ 6,000 กว่าอัตรานะครับไม่ว่าในส่วนของสาธารณรัฐเกาหลีนะครับในส่วนของแรงงานภาคการเกษตรตามฤดูกาลนะครับหรือในส่วนของไต้หวันในส่วนของโปรตุเกสนะครับในหลายๆประเทศนะครับได้มีเตรียมไว้ในส่วนของต่างประเทศนะครับ และในส่วนของในประเทศนั้นเนี่ยนะครับ ทางกรมการจัดหางานเองก็เราก็ได้เตรียมไว้เช่นเดียวกันนะครับหากแรงงานมีความประสงค์ที่จะทำงานในประเทศไทยนะครับซึ่งขณะนี้นะครับตำแหน่งงานว่างที่มีอยู่ในประเทศในทุกวุฒิการศึกษาทุกระดับการศึกษานะครับมีประมาณ 60,000 กว่าอัตรานะครับในตำแหน่งที่หลากหลายในหลายประเภทกิจการนะครับซึ่งถ้าหากแรงงานเหล่านี้หรือคนงานเหล่านี้ที่เพิ่งเดินทางกลับนะครับหากมีความประสงค์ที่จะทำงานนะครับก็สามารถที่จะ แจ้งความประสงค์ได้เลยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของตำแหน่งงานในประเทศนั้นเนี่ยนะครับเรามีแพลตฟอร์มไทยมีงานทำนะครับยื่นผ่านระบบออนไลน์นะครับก็ ได้รับความสะดวกนะครับ หรือจะไปติดต่อที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดที่พี่น้องแรงงานเหล่านี้อยู่ ก็สามารถดำเนินการได้ครับ
สำหรับแรงงานที่เดินทางกลับถึงไทยในตอนนี้นะครับมีจำนวนทั้งสิ้น 1,112 คนแล้วโดยผู้ที่ต้องการกลับไปทำงานที่อิสราเอลต่อหากสถานการณ์คลี่คลายหรือว่าสงบลงมีอยู่ประมาณ 119 คนซึ่งตอนนี้ในส่วนของกระทรวงแรงงานก็ได้ทำหนังสือสอบถามไปยังทางการอิสราเอลและได้รับการยืนยันกลับมาว่าแรงงานกลุ่มนี้ยังสามารถกลับไปทำงานต่อได้อีกโดยไม่จำเป็นจะต้องขอวีซ่าใหม่ ขณะที่การส่งร่างแรงงานไทยที่เสียชีวิตชุดแรกจำนวน 8 คนจากอิสราเอลนะครับจะเดินทางกลับมาถึงที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโดยเที่ยวบิน LY083 ในวันพรุ่งนี้ 20 ตุลาคม เวลาประมาณ 8:50 น.ซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีการประสานให้ญาติมารับร่างผู้เสียชีวิตกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาตามภูมิลำเนาต่อไปครับ
นายธนกรและนางรันจวนยอดทองดี ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของนายเทียนชัยยอดทองดี หนึ่งในแรงงานชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะที่ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลได้จุดธูปบอกกล่าวขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะให้ปกป้องคุ้มครองลูกชายที่ทำงานอยู่ในอิสราเอลนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังคงเชื่อมั่นว่าลูกชายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถติดต่อกันได้มานานกว่า1สัปดาห์แล้วนะคะล่าสุดเนี่ยได้รับแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วยว่าลูกชายปรากฏรายชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต1ใน3รายของแรงงานจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะแต่ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการออกมาไม่ว่าจะเป็นทั้งจากรัฐบาลไทยแล้วก็รัฐบาลอิสราเอลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทางครอบครัวก็บอกว่าก็ยังมีความหวังอยู่ว่าลูกชายอาจจะยังมีชีวิตอยู่ค่ะก็อยากจะวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยประสานช่วยค้นหาแล้วก็นำลูกชายกลับบ้านมาอย่างปลอดภัยนะคะทางนายธนกรบอกว่าลูกชายไปทำงานที่อิสราเอลมาได้2ปีกว่าแล้วค่ะที่ผ่านมาติดต่อพูดคุยกันมาตลอดนะคะจนกระทั่งวันที่7ตุลาคมค่ะได้วิดีโอคอลพูดคุยกับลูกชายตามปกติปรากฏว่าขณะที่พูดคุยกันอยู่ดีๆเนี่ยนะคะก็เห็นว่าลูกชายพยายามที่จะวิ่งหลบหนีเสียงปืนเสียงระเบิดก็ดังขึ้นมาเป็นระยะก่อนที่สัญญาณจะขาดหายไปหลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อกันไปค่ะ
ตัวกับเขาหมอบปจเงาะย่านเขาก็ไปหมอบ
เห็นภาพลูกเลยเหรอคะ
เห็นครับ
เห็นตัว
ตอนเขาถ่ายไว้ตอนแล่นหลบหน้าหลบหลังเอื้อนกันเข้ามา แต่มาลบพี่มาลบพี่ขึ้นมาเอื้อนกันนะ
จากนั้นก็บ่ฮู้เลยบ่รู้เลยบ่เห็นเลย
ครับ
บ่ติดต่อมาจัก
บ่ติดต่อ
ตอนที่
เที่ย
มาเลย
เห็นภาพลูกแบบนั้นรู้สึกจั่งใดพ่อ
โอ
โอ้ตก้ใจเห็นลูกเลยโตนลูกหลายหน้าเนาะก็ย้านคนย้านคนย้านตายเนาะพอเจอเห็นลูกแล้ว
ใจ สลายมันเลยอะ
เบิ่งสิบ่ได้แทบใจสิขาด
เปิดโทรศัพท์ไปย้านเขาเห็น
ครับ
ย้านเขาได้ยิน
ย้านเขาได้ยินคันสิเว้าแรงคันสินั่นก็ย้านทั้งฝ่ายเขาได้ยินนะได้เงียบบัดนี้
ตัวนี้คิดพ้อเห็นภาพ
กังวลครับ
กังวลจังไดครับ
ครับคิดใดบ่ออกเลยครับเสียใจ
ส่วนภรรยาของแรงงานไทยรายนี้นะคะเธอบอกว่าพอทราบว่าสามีเนี่ยมีรายชื่อปรากฏเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตของทางจังหวัดบุรีรัมย์ก็รู้สึกใจหายค่ะแต่พอบอกว่าจะต้องรอการยืนยันจากทางการอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะก็ทำให้เธอยังพอจะมีความหวังอยู่บ้างว่าสามีนั้นอาจจะรอดชีวิตก็ได้เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทางการเนี่ยช่วยติดตามหาตัวของสามีแล้วก็ช่วยกลับมาอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ ส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะมีรายงานบอกว่าทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รวมไปถึงหน่วยงานต่างๆด้วยก็ลงพื้นที่กันค่ะไปมอบสิ่งของไปให้กำลังใจบรรดาครอบครัวญาติของแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานที่อิสราเอลนะคะก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอแม่เสรียง5คนค่ะจากการสอบถามญาติๆได้ติดต่อกับแรงงานไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ2ใน5ของแรงงานไทยของอำเภอแม่เสรียงเนี่ยเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับไทยเร็วๆนี้แล้วค่ะแต่ว่าบางรายมีความประสงค์อยากจะทำงานในอิสราเอลต่อไปนะคะเพราะว่าพื้นที่ที่อยู่อาศัยแล้วก็ทำงานนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยค่ะอยู่ห่างไกลจากพื้นที่ที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นทางนายอำเภอแม่เสรียงได้ให้ญาติวิดีโอคอลพูดคุยกับแรงงานไทยนะคะแล้วก็แจ้งให้ญาติได้รับทราบข้อมูลข่าวสารแนวทางของการให้ความช่วยเหลือถ้าหากว่ามีความประสงค์ที่ต้องการจะเดินทางกลับประเทศไทยค่ะ ส่วนที่จังหวัดพิจิตรนะคะหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานก็ลงพื้นที่เหมือนกันไปที่ตำบลห้วยพุกอำเภอดงเจริญก็ไปพบปะเยี่ยมให้กำลังใจนายคมสันดวงแก้วเป็นแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากประเทศอิสราเอลนะคะก็ได้ไปชี้แจงถึงสิทธิ์แล้วก็การช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐค่ะนายคมสันหนึ่งในแรงงานไทยที่ไปทำงานในอิสราเอลที่กลับมาได้อย่างปลอดภัยนี่นะคะก็ได้ขอบคุณไปยังรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยที่ได้มาดูแลช่วยเหลืออย่างเต็มที่มีรายงานข้อมูลชาวจังหวัดพิจิตรนะคะว่าเดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลรวมทั้งหมดเนี่ยมี 24 คนด้วยกันค่ะในจำนวนนี้ผู้ที่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยมี 5 คนนะคะยังเหลือแรงงานซึ่งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลกับพื้นที่สู้รบแล้วก็ไม่ได้มีความประสงค์ที่ต้องการจะกลับไทยอีก 19 คนด้วยกันค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ